เนยโชติกาปลื้มสามีอาร์มจันทร์สิริร่วมเฟรมกับสองพระเอกหมากปริญและณเดชน์เนื่องในวันดีๆที่เนยโชติกาเดินทางมาร่วม happy birthday ในวันคล้ายวันเกิดของคิมเบอร์รี่และนอกจากนี้ก็ได้มีภาพบรรยากาศในวันเกิดออกมาให้ได้เห็นกันด้วยล่ะค่ะและนอกจากนี้สาวเนยยังได้โพสต์ภาพขณะที่สามีรูปหล่ออาร์มจันทร์สิริมณีฉายได้ร่วมเฟรมถ่ายรูปกับสองพระเอกหนุ่มหมากปริญและณเดชน์คุกิมิยะที่ต้องบอกเลยว่าความหล่อของสามีก็เทียบกับพระเอกได้เลยนะจ๊ะงานนี้สาวเนยได้เขียนแคปชั่นว่าเอ็นดูความยืนกรานของพ่อนะเจอน้องๆมาตั้งแต่เด็กๆพ่อเขาปลื้มแหละเนาะเรายังปลื้มและดีใจกับน้องเลยงานนี้บอกเลยค่ะว่าทำเอาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความหล่อของสามีกันยกใหญ่